ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกมเอาชีวิตรอดใน เก้าสิบเก้า คืนเนาะวันนี้นะครับพี่เล่น map อ่า map เนี้ยเพราะว่าหนึ่งเลยคือน้องอยากให้พี่ เอาอาชีพนินจานะครับหรือว่าคลาสนินจาเนี่ยมาโซโล่นะครับมาโซโล่ฟาร์มเพชรเนาะว่ามันจะโซโล่ได้ไหมแล้วก็อ่าง่ายหรือเปล่านะครับเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันเลยเนาะตอนนี้คือพี่แนะนำนะครับหลักๆเลยก็จะมีนะครับ อ่าแนะนำให้มีเกาะนะครับเกาะสักเกาะสองนะเกาะหนึ่งก็ได้นะครับ แล้วก็ให้เตรียม bandage ไว้สัก สักสองสามอันนะครับถ้าจะเล่นอาชีพนี้เนาะเพราะว่าเราจะใช้แต่ไอตัวดาวกระจายไม่ได้นะครับ เดี๋ยวต้องลองดูฮะเพราะพี่ก็ไม่เคยลองเหมือนกันนะครับ อืมไม่เคยลองเหมือนกันนะ ตานี้นี่คือแบบ ตาแรกเลยนะคือพี่เข้ามาฟาร์มดูนะครับว่าเฮ้ยแบบ มันได้ไหมนะครับ แต่อาชีพนี้มันวิ่งไวดีนะพี่ชอบนะครับชอบตรงที่ว่ามัน แบบมันวิ่งไวดีนะแล้วก็ดาบมันค่อนข้างที่จะฟันเร็วเลย อาจจะรอดก็ได้นะครับอาจจะฟาร์มได้ก็ได้นะ โอเคเดี๋ยวระหว่างรอเช้านะครับเราก็เหมือนเดิมเลยเนาะเราก็จะฟาร์มพวก กล่องนะครับเนี่ยพี่ก็เปิดมา พี่โอ๊ย พี่ก็เปิดมาสักสักระยะหนึ่งแล้วฮะอืมวิ่งเปิด map เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะอีกสิบเจ็ดนาทีเดี๋ยวเราพกอาหารไปด้วยเลยนะครับ ก็เหมือนเดิมครับฟาร์มอาหารแล้วก็ฟาร์ม bandage นะครับ พกไว้เนาะเพราะว่าเวลาเรา ไปแบบไปลุยปราสาทเพชรอย่างเงี้ยคือเราต้องใช้นะครับบางทีเราต้องแบบต้องจุกไง ต้องกด speed จุก อาจจะจำเป็นนะครับ เนี่ยเห็นไหมตรงหลอดเลือดแถบอาหารเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตอนนี้อืมมันอีกกี่นาทีอีกห้าสิบวิโอเค เห็นปะมันฟันเร็วอยู่นะมันฟันถี่มากนะครับ พี่ว่าน่าจะผ่านอยู่อาจจะใช้แบบ ใช้เหลี่ยมนิดนึงนะครับอาจจะรอดอยู่นะ แต่อาชีพใหม่นะครับอาชีพใหม่พี่ลองละอืมมันช้าไปนิดนึงฮะ ช้ามากครับเพราะว่า อ่า cooldown cooldown ของชักกระสุนอะมันค่อนข้างที่จะโคตรช้า ช้าจริง คือแบบยิงสามนัดอะชักกระสุนแบบ นานมากอะ รู้สึกว่ามันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่เลย หมาป่า เฮ้ยมันมันก็มันก็ได้อยู่นะ มาเลยเราลุยกันเลยดีไหม ขอกินอาหารสักครู่ ตรงนี้ขอเคลียร์จะ เฮ้ยได้อยู่ โอ๊ย โอ๊ย ไหวปะ เอ้ยได้อยู่ฮะได้อยู่ได้อยู่เอาดาบอย่างเดียวก็เหลือเฟือแล้ว จุกเอานะครับจุกเอา นี่ เพราะดาวกระจายเรา โอเค เอ้ยมันก็ได้อยู่นะ เนี่ยเห็นปะ พี่ว่าดาวกระจายก็ได้นะเว้ยใครบอกอาชีพนี้กากวะ ได้ไหมมุมได้ไหม เอ้ยได้อยู่ เนี่ยมันก็ได้อยู่นะ โอ้ย อาจจะต้องใช้ แบบเทคนิคนิดนึง ได้ฟาร์มได้ฮะฟาร์มชิลเลยเนี่ยอยู่ตรงไหน เนี่ยเห็นปะฟาร์มมุมได้อยู่นะ ได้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 ถ้ารู้มุมอ่ะ เนี่ยถ้ามันวิ่งมาเราก็แค่แบบ โยนใส่มัน เนี่ยฟาร์มได้ฮะฟาร์มได้ โอ้ยฟาร์มชิลเลยฟาร์มเร็วมาก ฟาร์มเร็วมาก พี่ใช้แค่ดาวกระจายนะนี่ ยังไม่หมดเลยด้วยซ้ำนี่ เฮ้ย คลิปนี้มันไวไปเปล่า ใครบอกว่าดาวกระจายแบบมันกากนะ คิดคิดผิดคิดใหม่นะครับโอ้โหแล้วตานี้ได้เรื่อยไง มันก็น่าโดนอยู่นะเอาจริงๆอ่ะ อืม เหมือนเดิมเลยครับดาวกระจายพี่ว่า มันโกงนะครับโกงมากนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับใครที่อยากจะให้พี่เล่นอาชีพไหนอีกนะครับผมยกเว้นอาชีพใหม่นะอาชีพใหม่นี้ไม่ไหวจริงครับพี่ลองดูแลนานมากนะครับ ก็คอมเมนต์ข้างล่างได้เลยนะครับผมนะแล้วเจอกัน